อืม ปกติได้ อ่ะ นี่ไง
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะที่ผมจะมาทำการ tap ฟิวส์ใส่ในกล้องติดรถยนต์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ไปซื้อเจ้า fuse tap ก็คือจะเอาไฟมาจากนะครับช่องช่องหนึ่งในฟิวส์รถยนต์นะ เอามาส่งไปให้ฟิวส์เดิมนะมันมันต้องมีฟิวส์สองตัว ตัวแรกก็คือส่งไฟไปให้ฟิวส์เดิม อันที่สองก็คือ เอาไฟเนี่ยจ่ายไปให้ outlet นี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะ บางทีเขาก็เรียก outlet นะบางบางตัวนะเอ่อบางทีเขาก็เรียกว่าช่องจุดบุหรี่เนาะ cigarette เนาะทีเนี้ย เราจะมาเสียบช่องไหนจะมาแทนช่องไหนแล้วก็เอามาวางแผนก่อนนะครับ โดยปกติไอ้เจ้าแผ่นเนี่ยมันจะมันเป็นจะจะเป็นกล่องฟิวส์จะเป็นกล่องฟิวส์ที่ อยู่ที่ในรถยนต์ของทุกคันมีอยู่แล้วนะครับ จะเป็นฝาปิดกล่องฟิวส์เขาก็จะบอกรายละเอียดไว้ว่าแต่ละฟิวส์แต่ละตัวเนี่ย มันหมายถึงอะไร ที่ผมมุ่งเป้าไปก็คือเนี่ยครับ cigarette สิบห้า แอมป์ ผมก็เลยไปซื้อเจ้า fuse tap มาเนี่ย แล้วก็ ตัวมันเองอ่ะมันจะให้ฟิวส์สิบห้า แอมป์ใหม่ละอ่าปกติ นะครับแต่มันก็จะมีฟิวส์ที่ราคาถูกกับฟิวส์ที่ราคาแพง ตัวของในรถยนต์สังเกตเลยมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละ มันจะตัวเลขก็จะคมชัด
ก่อนอื่นนะครับเราก็ควรจะรู้ว่ารถของเรานั้นนะใช้ฟิวส์ชนิดไหนนะครับโดยพื้นฐานทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยรถก็จะมีอยู่ประมาณสี่ประเภทด้วยกันคือฟิวส์แบบมาตรฐาน standard นะครับฟิวส์มินิฟิวส์ไมโครแล้วก็ฟิวส์แบบไมโครสองส่วนใหญ่รถที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นรถพวกตระกูลโตโยต้าเนี่ยจะใช้ฟิวส์ไมโครเป็นหลักนะครับ พวก ตัวใบมีดตัวที่เอาไว้เสียบนะครับตัว blade มันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดนะเราก็ควรจะรู้ก่อนนะว่ารถเราเนี่ยเป็นฟิวส์แบบชนิดไหนนะครับเราจะได้สามารถที่จะไปซื้อฟิวส์มาได้ถูกประเภทของมันเนาะ
วันนี้เรามา ทดลองดูฟิวส์กัน นะว่าฟิวส์ที่ผมซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตฟิวส์แบบกระจอกกระจอกเนี่ยถูกๆเลยเนี่ยเออกับฟิวส์ที่เป็นมีราคาเนี่ยราคาต่อตัวมันต่างกันเลยนะ อย่างอย่างเช่นฟิวส์พวกเนี้ยมันมันตัวละ สองสามบาทอะแต่ว่าฟิวส์แท้ๆเนี่ยของที่ผมซื้อมาเนี่ยเออ มันตัวละยี่สิบบาทเนี่ยถามว่าเฮ้ยราคามันต่างกันหลายเท่าตัวขนาดเนี้ยเออมันต่างกันยังไงนะฮะอย่างแรกเลยอย่างแรกเลย อันเนี้ยฟิวฟิวมีราคาก่อนอ่าฟิวที่เราเห็นที่อยู่ในรถทั่วไปเนี่ย มันก็จะเป็น ฟิวที่มีเนี่ยสัญลักษณ์ชัดเจนเลยอ่าสิบเลขสิบห้า นะแต่เนี่ยดูดูนี่ดูนี่โอ้โหเลขสิบห้าเหมือนกันนะแต่ว่า อุ้ยมองแทบไม่เห็นอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่อันนี้ยี่สิบโอ้โห นะครับอันนี้เท่าไหร่ดูสิ อันนี้สาม สามนะฮะอ่ะอย่างแรกคือ ตัวพิมพ์ตัวเลขข้างบนเนี่ย มันก็ต่างกันละอย่างที่สองนะที่ผมเห็นได้ชัดเจนนะคือ การย้ำจุด อ่าอย่างตัวเนี้ย ย้ำจุดอยู่สองจุดนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็น อ่า อันอื่นๆเนี่ยมันมันแทบจะไม่ย้ำจุดเลยนะ จุดจุดก็คือตำแหน่งอยู่ตรงตรงแถวๆนี้นะ มันแทบมันแทบเนี่ยเนี่ยมันย้ำแค่จุดเดียวจุดข้างล่างเนี่ย เป็นจุดย้ำนะซึ่งทำให้ความแข็งแรงของพวกมันเนี่ย ต่างกันโอ้มีผลต่อการใช้งานมากนะเนี่ยอย่างผมจะใช้งานกับ fuse tap เนี่ยอันนี้ผมใส่ตัวที่ ซื้อมาแพงนะตัวหนึ่งนะกับผมใส่ที่ตัวถูกๆนะที่ดูสัญลักษณ์ให้มันทาง ไปทางเดียวกันสิบห้าโอเค ใส่เข้าไป สองว่า อ่าใส่ปุ๊บ อ่ามันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่า อ่า ตัวแพงเนี่ยมันจะเข้าลึกกว่านะ ตัวถูกก็จะโผล่มาหน่อยนึงนะฮะ นี่ผมผมยัดสุดแล้วนะ อ่า ปัญหาของอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะของที่ที่ผมเจอมานะคือเวลาที่ผมถอดมันออกอะ ถ้าของที่มีราคาเนี่ย อ่าผมถอดถอดของปกติมีราคาก่อน อ่า ถอดมา เห็นไหมฮะสภาพคือก็มีรอยขูดอยู่ที่แผ่นเบรดมันแต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาถอดได้ปกตินะฮะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ตัวพวกเนี้ย ถอดมา อ่า ถอดออกมาปั๊บบางอันนะผม ไอตัวขั้วตัวเนี้ยตัวเบรดมันหลุดออกมาจากตัว body มันเฉยเลย นะเพราะว่าการย้ำของมันมีแค่ รูเดียว อืม ติ ได้ อ่านี่ไง เนี่ยครับประเด็นคือ ที่มัน mark จุดไว้จุดเดียวที่ผมบอกเห็นไหมชัดเจนเลย ความแข็งแรงมันเลยต่ำกว่ากันมาก ฮะเนี่ย แต่ถ้าเป็นฟิวส์ชนิดที่ มีราคาหน่อยเนี่ยเห็นไหมมันจะ ย้ำไว้สองจุด โอกาสที่มันจะหลุด มันจะไม่หลุดออกมาตอนเราดึงเนี่ยมันคาอยู่ในเบ้าเนี่ยมันมีสูง คำถามคืออ้าว อย่างนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่เออของปลอมก็ซื้อได้เราไม่ได้ขาดกันบ่อยๆแต่ความหมายผมคือถ้ามันขาดแล้วนะ แล้วมันค้างอยู่ข้างในแล้วคุณลองคิดดูว่าคุณต้องคุณต้องปกติมันก็เข้าไปในกล่องฟิวส์ยากนะ เอ่อไอตัวไอตัวที่คีบอย่างเงี้ยตัวที่คีบเนี่ยมันมันใช้ยากบางทีเราอาจต้องใช้คีมอ่ะแล้ว แล้วเราดึงแล้วมันหลุดติดคา เบรดมันอะหลุดติดคาเบ้าอ่ะแล้วเราโหทำยังไงอะครับเอาต้องเอาไอ้พวกเนี้ยไปเงี้ยเอาเฉพาะขามันแล้ว ดึงออกมาอีกอ่ะโหยากมากนะยากมาก เพราะนั้น ถ้าถามว่าเอ่อ มันมีความเสี่ยงที่ที่มันจะเป็นปัญหาในอนาคตเนี่ยผมว่าราคามันไม่กี่บาทเนี่ยเราเราซื้อของที่มันมีราคาใช้ดีกว่าอย่างที่สองเลยนะที่ผมเจอนะไอตัวกริปกริปนี่นะเวลาที่เรา เอ่อเราจะดึงมันออกใช่ไหมตอนที่มันอยู่ในกากฟิวใช่ไหมฮะ อยู่ในกล่องฟิวเนี่ยมันดึงแล้วก็ใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็จับนี้แล้วก็ดึงจุ๊บออกมาใช่ไหมแต่ประเด็นคืออึ๊บอ่าไม่เห็นมันล็อก ปัญหาคือ มันแทบไม่มี ตัวล็อกเลย ในขณะที่ฟิวที่มีราคา ดูนะ อ่า มันมี เห็นไหม ผมเอานิ้ว กัดเนี่ยมันมันยังติดเล็บมาบ้างนะ แต่เนี่ย จิ้วจิ้ว มันแทบไม่มี แทบไม่มีเหลี่ยมให้ให้ไอตัวตัวเนี้ยยึดล็อกเลย นะเดี๋ยวลองดูอันนี้ อ่าเนี่ยมันก็จะมี นะกดนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีเหลี่ยมล็อก แน่นแน่นพอสมควรเลยเพราะนั้นเนี่ยไอตัวช่วยตัวเนี้ยมันก็จะถ้าใช้กับฟิวที่มีราคาหน่อยมันก็จะใช้ดึงได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าอ่าอย่างผมเนี่ย เราใช้ใช้ครีมหรืออะไรเงี้ยดึงเนี่ยความความแต่ว่าผมว่ามันไม่เกี่ยวอะเพราะว่าจุดสำคัญก็คือ ตัวยึดมัน ตัวเดือยที่เป็น ตัวย้ำมันนะครับมันมีแค่จุดเดียว ส่วนถ้าเป็นฟิวที่ มีราคาหน่อยมันจะมีถึงสองจุดด้วยกันนะอ่ะอย่างที่สองนะ ผมเปรียบเทียบให้ดูว่า ฟิวที่ มีราคาเนี่ย นี่ให้ดูขนาดของ ขนาดของตัว เส้นลวดที่มันจะขาดนะครับ อันนี้ตัวสิบห้าแอมป์เนาะผมเอาตัวสิบห้าแอมป์เหมือนกันมาให้ดู นี่สิบห้าแอมป์เหมือนกัน คุณเห็นขนาดมันไหม ขนาดมันค่อนข้างจะแบบ เล็กกว่าของที่มีราคาค่อนข้างมากนะ ไปดูอีกอันหนึ่ง โอ้เส้นนี้ก็เล็กเล็กมาก มันเห็นไม่ชัด เอาอันนี้อันนี้คือขนาด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าห่างกันถึงสิบแอมป์นะ อ่าคุณดูดิมันก็ ก็ยังดูเล็กกว่าขนาดสิบห้าแอมป์แต่เป็นของมีราคานะ ดูขนาด สามแอมป์สามแอมป์นี่ด้วย อ่าสามแอมป์โอเคสามแอมป์นี่เล็กจริง มองมองเห็นชัดเลยว่ามันเล็กกว่าใครเพื่อน นะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าสิบห้าแอมป์ หรือแม้แต่ขนาดยี่สิบแอมป์อ่ะยี่สิบแอมป์ ก็ยังดู โอ้ยเท่ากันอยู่ดี นะ อ่า สิบห้า นี่ก็สิบห้า แล้วขนาด ยี่สิบ นะ อ่า แต่ผมหา สามสิบ แอมป์สีเขียว สามสิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ ดู สามสิบ แอมป์สิ ปึ๊บ อ่า สังเกตดู สามสิบ แอมป์เนี่ย ก็ยังเล็กอยู่อะ คือมันใหญ่กว่า ยี่สิบ อยู่พอสมควร อ่า ใหญ่กว่า ยี่สิบ อยู่พอสมควรนะ แต่มันก็ยังไม่เท่ากับของที่มีราคาคือของ สิบห้า ที่ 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 ที่ซื้อแพงหน่อยอะ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะเชื่อถือมันได้ไหมว่า เวลาที่มันไปอยู่ในรถเราแล้วเนี่ย เออ มันจะทำงานตามสเปคที่เราตั้ง ตั้งใจไว้เนี่ย มันจะทำได้จริงเหรอ ไอเนี่ยนะครับ ก็เป็นประเด็น คือขนาดใกล้ๆกันเนี่ย ต่างกัน ห้า แอมป์ สิบ แอมป์ ขนาดที่ ที่มันจะขาดนะฮะ ห้า แอมป์ สิบ แอมป์เนี่ย เส้นลวดมันเท่ากันหมดเลยอะ เออ เราจะเชื่อถือมันได้ยังไง ผมมั่นใจเลยคือว่า เนี่ย ขาดซะอย่างนั้นเนี่ย มัน มันขาดคามือเลยเนี่ย นะฮะ มันก็ไม่ควรที่จะ เป็นแบบนี้เนาะ เออ ถ้าเรา ทำงานในหน้างานนะ รถลูกค้ารถเราเงี้ยนะ เราไปดึงแล้วมันขาดคา เราต้องใช้เวลาในการเอาเศษชิ้นส่วนวัสดุมันออกมา ในกรณีอันเนี้ยมันยังไม่ขาดนะ แต่ถ้ามันขาดเนี่ย มันจะไม่เหลือเลย มันจะเหลือแต่เบรดแผ่นนี้นะ โอ้โห คุณคีบยังไงอะ งานงอกนะครับ บอกเลย